ตกห้วยแก้ว ปากทางขึ้น อ่าดอยสุเทพ นะเชียงใหม่จ้าเป็นครั้งแรกที่ที่มานะ ลักษณะมันเป็นลานแบบลานหินกว้างอยู่นะลานหินปูนกว้างใหญ่ไพศาลเลย ก้อนหินก็ใหญ่โตใหญ่โต อันนี้เหมือนนี่เลยตา เหมือนงูนะงูไม่แลบลิ้นก็กำลังจะกินเหยื่อเห็นไหมอ้าปากมันเป็นกินเหยื่อ นี่ เดี๋ยววัยรุ่น วัยรุ่นวัยรุ่นอย่างเรานี่ขึ้นแน่นอนวัยรุ่นนี่คนหนุ่มสาวเดี๋ยวคนแก่นั่งอยู่
สวยโอ้สวยสวย
เออคนแก่อยู่ล่างก็ได้เดี๋ยววัยรุ่นไป น้ำตกห้วยแก้ว
เดี๋ยวเตะปากแตกเลย
<laughs> เอ้า แต่ตอนนี้วัยรุ่นปวดเยี่ยวมากเลย อ่ะปะ เดี๋ยวจะขึ้นไปตรงนู้นหน่อยนึง ซูมก่อนซูมก่อน อ่า ขึ้นไปแป๊บเดียววัยรุ่น สุดยอด สุดยอดน้ำตกห้วยแก้ว สูงเลยสูงเลย นี่ไงมาถึงต้นน้ำเฉยเลย อ๋อต้นน้ำอยู่ตรงนี้ นี่ไงต้นน้ำ โอ้ สุดยอด สุดยอดสุดยอดเมื่อกี้เราอยู่ล่างนู่นเนี่ย เดินมาตรงนี้ ตรงนี้บ่อพักน้ำชุดที่หนึ่ง มันมีไหลขึ้นไปอีกโหนี่เป็นก้อนหินผาใหญ่เลย สุดยอด แล้วก็น้ำมาจากตรงนู้น เดี๋ยวขึ้นก่อนขออนุญาตพระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ลูกขอมาเที่ยว ไม่ได้มีเจตนาใดอยากรู้ โอ้ย เดี๋ยวตัดก่อน โอ้ เดี๋ยวไปดูก่อน เห็นไหมก็ไหลไปนู่น นู่นคนอยู่ตรงนู้นกัน โอ้ เห็นไหมนั่น perfect perfect